วันนี้ผมจะแนะนำอุปกรณ์การสะเดาะกุญแจครับ ว่ามี อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับที่ใช้ ตัวที่เราจะใช้หลักๆก็จะมี4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้ก็คือใช้บ่อยและเป็นประจำ อันนี้จะใช้กับพวกกุญแจโซโลนะครับ พวกนี้พวกโซโลแบบว่า ตัวประมาณนี้ครับตัวนี้ อันนี้สามารถ เสียบตัวเดียวแล้วก็สามารถสะเดาะได้เลย อันนี้ถอดง่ายก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่า ให้ดูอุปกรณ์แล้วอันนี้การสะเดาะจริงนะครับ ใช้แค่ตัวเดียวครับ สามารถสะเดาะได้เลย แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงไม่นานครับ 10-15 นาทีได้ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลครับ ก็อุปกรณ์เรามี4ตัวนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ได้เราก็เปลี่ยนตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ก็การแหย่ก็จะแหย่มันจะเป็น ประมาณ ตัวล็อกมีอยู่5อันนะครับ ก็แหย่ทีละอัน 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองบิดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทดลองไป ตัวที่3แล้วนะครับ ยังไม่ออกเลย ตากล้องอาจจะมือสั่นนะครับ ขออภัยด้วย
ไม่ดี
โอเคได้แล้วครับ นี่ก็เราก็ลองใช้มาแล้วนะ3ตัวแต่ไม่ได้มาได้ตัวที่3พอดี จริงๆมันอยู่ที่ ความชำนาญด้วยนะครับ ถ้ามาทำมั่วๆมันก็ไม่ได้ครับ ต้องมีความแบบชำนาญนิดนึงครับ